ว่าจริงๆแล้วพรรคก้าวไกลไม่ใช่เป็นพรรคที่เลวร้าย ในสายตาของฉันนะ ฉันก็อยากให้พรรคของคุณเนี่ย เจริญเติบโตอย่าง มีรากแล้วอะไรจะเป็นของต้องห้ามที่เราไม่ควรไปแตะ ก็อย่าไปแตะ สองสิ่งนี้ฉันขอไว้แล้วพรรคคุณจะรอดที่พูดเนี่ยหวังดีนะ
กลายเป็นเรื่องฮือฮาสนั่นการเมืองไทย เมื่อนายชัยธวัชตุลาธน หัวหน้าพรรคก้าวไกล เดินทางเข้าพบพุทธอิสระแกนนำกลุ่มปปปส.ผู้โด่งดัง เพื่อขอแรงสนับสนุนร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ศาลาปฏิบัติธรรม วัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐม เรียกได้ว่าเป็นการพบกันของสองขั้วที่มีอุดมการณ์เกี่ยวกับประชาธิปไตยแตกต่างกันมากๆ แต่นี่แหละการเมือง เวทีที่เปิดให้คนเห็นต่างมาพบเจอพูดคุยกันได้ โดยไม่เกิดการทำร้ายหรืออันตรายต่อกัน แต่เพื่อหาแนวทางในภายภาคหน้า โดยพุทธอิสระเผยว่าการพูดคุยนั้นกินเวลาราว1 ชั่วโมง เน้นเรื่องร่างกฎหมายดังกล่าว ซึ่งอยู่ระหว่างสภาผู้แทนราษฎรเดินสายรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ซึ่งทางอดีตแกนนำกปปส.เผยว่ามีการนัดพบกันก่อนหน้านี้2 ครั้ง แต่เวลาไม่ตรงกันจนได้มาพบกันในที่สุดสำหรับการพูดคุยนั้น ทางนายชัยธวัชเผยว่าร่างดังกล่าวนี้จะมีการนิรโทษกรรมผู้ถูกดำเนินคดีความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ด้วย หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ยกกรณีนายอานนท์นำพาทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนที่ถูกศาลตัดสินและไม่ให้ประกันตัว โดยพุทธอิสระได้ย้ำว่าความพยายามจะแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา 112 นั้น คือการเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง โดยได้ขอว่าอย่าแตะเรื่องนี้ในร่างกฎหมายดังกล่าวได้หรือไม่ อย่างไรก็ดีนายชัยธวัชได้ย้ำว่าหากไม่นิรโทษกรรมประชาชนที่โดนคดี 112 นั้นก็เหมือนไม่ได้ทำกฎหมายนิรโทษกรรมเลยเพราะมีคนจำนวนไม่น้อยที่ถูกดำเนินคดีและอาจจะถูกดำเนินคดีมากยิ่งขึ้น ทางพุทธอิสระเผยว่าร่างกฎหมายดังกล่าวแม้ตนเองจะได้รับการนิรโทษกรรมด้วยแต่ก็ไม่ได้รู้สึกยินดีอะไรเพราะยอมรับกฎหมายเมื่อกล้าออกมาสู้ก็พร้อมจะยอมรับความจริงที่ตามมาเนื่องจากสู้เพื่อความถูกต้อง ส่วนการปรองดองนั้นทางอดีตแกนนำกปปส.ยอมรับว่าเห็นด้วยเพราะหากไม่เห็นด้วยคงไม่อยู่เฉยปล่อยให้อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนอนอยู่ชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจแน่นอนโดยเจ้าตัวย้ำว่าการปรองดองนั้นต้องเป็นแบบเท่าเทียมไม่ใช่แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งการพบปะครั้งนี้พุทธอิสระได้ชมในความกล้าของพรรคก้าวไกลแต่ได้ย้ำว่าอย่าแตะต้องเรื่องสถาบันกับเรื่องความมั่นคงโดยในส่วนของความมั่นคงนั้นทางพรรคก้าวไกลไม่รู้ตื้นลึกหนาบางหากไปแตะประเด็นนี้อาจเป็นการชักศึกเข้าบ้านทำให้เกิดเพศภัยต่อบ้านเมืองได้ไม่ควรทำโดยเฉพาะในช่วงนี้ปฏิเสธที่จะพูดถึงได้ก็ควรทำเสีย เนื่องจากพรรคก้าวไกลมีแผลเรื่องนี้อยู่แล้วและเป็นแผลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วมันเลยทำให้มีคนโจมตีตลอดเวลาจนกลายเป็นหนองเป็นเนื้อในดังนั้นก็อย่าไปทำให้แผลมันกว้างขึ้นเลยดีกว่าพุทธอิสระเผยว่าที่พูดไปทั้งหมดนี้ตนนั้นหวังดีไม่อยากเห็นพรรคก้าวไกลล่มสลายเพราะการรับใช้บ้านเมืองนั้นเป็นเรื่องงดงามเพราะมีหลายฝ่ายต้องการล้มก้าวไกลแต่ตนเองก็ยังอยากให้พรรครอดโดยย้ำว่าช่วงที่ผ่านมาทางก้าวไกลคงจะได้เห็นว่าอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำแล้วหลังจากที่ผ่านมาไม่ได้สามารถจัดตั้งเป็นรัฐบาลได้ ทางอดีตแกนนำกปปส.ย้ำว่าหากอยู่ข้างความถูกต้องไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็จะรอดโดยเวลานี้พรรคเพื่อไทยน่าจะไปไม่รอดเป็นสงครามครั้งสุดท้ายถ้าก้าวพลาดก็ตายหมดดังนั้นพรรคก้าวไกลก็อย่าไปตามอย่างเพื่อไทยจะได้รอดสำหรับการเจรจาครั้งนี้พุทธอิสระถือว่าเป็นการโยนหินถามทางโดยเจ้าตัวยังอยากให้พรรคก้าวไกลเจริญเติบโตแต่เป็นการโตอย่างมีรากและเป็นที่งดงามแก่คนรุ่นใหม่ที่ใฝ่ฝันโดยขอว่าอะไรที่ห้ามแตะก็อย่าไปแตะการจะทำเรื่องเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมก็ทำไปดังนั้นจึงขอฝากนายชัยธวัชด้วยทั้งหมดนี้เป็นประเด็นการเมืองสุดร้อนแรงที่นายชัยธวัชก็ยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรออกมาแต่ก็ต้องจับตาดูว่าสถานการณ์ของร่างกฎหมายฉบับนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปบอกได้เลยว่าการเมืองไทยยังคงร้อนฉ่าดังเดิม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ